สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17.1 ใน EP ที่ 24 กันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มอัตโนมัติอะไรกันต่อนั้นถ้าอย่างนี้เราไปกันเลยดีกว่าจ้า นี่ทุกคนเห็นตรงนู้นหรือเปล่า
โอ้โหนี่มันอะไรนะอ้าวมันเริ่มเลย
นั่นก็คือบ้านแพนด้า
แพนด้าตัวเขียว
แพนด้าจากมอสบ็อกโอเคค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปดูบ้านแพนด้าเนาะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำเค้กกินกันก่อนดีกว่า
นี่เลยที่สำคัญนะตอนนี้
แต่ว่าก่อนอื่นนี่เลยเราต้องเลี้ยงน้องสไลแมนเดอร์น้ำมันก่อนเนาะ
ใช่แล้วโอ้โหดูสิสีสวยจุงเบย
เอาน้องมาเลี้ยงยังไม่ได้ให้ข้าวน้องกินเลยอ่ะ <laughs> ให้ทั้งกระแป๋งนี้เลย
ต้องให้ข้าวด้วยเหรอ
<laughs> โอ้ น้องอยากกินน่าดูเลยดูดิ
โอ้โหปลาแซลมอนสด
เฮ้ย น้องรักกันแล้ว อุ้ย
ๆออกมาแล้วอุ้ยตะตุบเปีย
สีชมพู
<laughs> น่ารักเชียว
โอ้ยอยากได้สีม่วงกับสีฟ้า
อ้าวพี่เคนขึ้นไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนี้พี่เคนอย่าเพิ่งรีบไป
<laughs> ขึ้นไงอ่ะ
โอ้ยเสียถังไปแล้วอ่ะ เหลือแค่2ถังเองอ่ะ มาอีกรอบนึง ขอให้ได้สีฟ้าสีฟ้าสีม่วง
เล่นดีๆเล่นดีๆ
สีม่วง
เย้
<laughs> เอามาเป็นสีเหลืองเฉยเลย
อาจีอ้าวไม่เป็นไรวันหลังมาให้อาหารกันใหม่เนาะ
โอ้ ย โอ้ยพี่เคนมันได้ normal น่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ออกลูกมาให้เราดูเล่นๆเนาะ
อุ้ยดูดิตัวเล็กนิดเดียวเองน่ารักจุง
เฮ้ยเดี๋ยวสักพักต้องเอาน้องมาใส่ถังนะ เดี๋ยวน้องหาย
โอ้โห เดี๋ยวกันนะพี่เคนว่าตู้เราก็เริ่มใหญ่นะแต่นี่มันยังเยอะไปไหมเนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ หิวยัง หิวยัง
หิวแล้ววะดิพี่เคนยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้
หิวอีกแล้วเหรอ ไม่เห็นออกแรงเลยหิวละ
โอ้กองทัพต้องเดินด้วยท้องดิ
งั้นกินเค้กกันป้าวันเนี้ย
มีเค้กด้วยเหรอ
มีเค้กวัน่เกิดด้วย
นี พี่เคนเตรียมของไว้ให้แล้ว
โอ้โห แสดงว่าอยากปักเทียนใช่เปล่า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเวลาครับของกันวันนี้อยากได้เทียนสีอะไร
มีเทียนสีด้วยเหรอ
ใช่ มีเทียนไขหลายสีเลยนะ
โอ้โหไหนลองดูดิ
แต่ว่าก่อนอื่นมาทำเค้กกินกันก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็จะใช้เป็นถังนมนะคะ3ถังนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ2กองแบบนี้เนาะทำสักประมาณ3ชิ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะแบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ตามด้วยวีดค่ะแบบนี้เนาะ เราก็จะได้เค้กออกมาค่ะทำสักประมาณ3ก้อนก็น่าจะพอเนาะ
อุ้ยน่ากินจุงกินหอม
อย่ากินมากนะพี่เคน มันไม่ดีนะ
เดี๋ยวอร่อยใช่ปะ
เดี๋ยวเปลือง
<laughs>
<laughs> โอเค2ก้อนน่าจะพอนะ
อ้าวสองก้อนเองเหรอ
ของไม่พอ ไม่เป็นไร ต่อไปนะคะ เรามาทำเทียนไขดีกว่าค่ะ ใช้รวงผึ้งกับเส้นด้ายนะคะ เราก็จะได้เทียนไขออกมาค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีสีนะคะ เป็นสีธรรมชาติเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราต้องใส่พวกสีต่างๆผสมเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงมังคุดเนาะ แล้วก็สีเครนะคะ แล้วก็อันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ เป็นบรรยากาศบ้างเนาะ
โอ้โห
แต่ว่าใช้แต่พวกตะเกียงมันก็เบื่อแล้วเนาะ
มีเทียนสีด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยเจ๋งจุง
มาพี่เคนวางเค้กกันเลยดีกว่า นี่ไงเค้ก1ปอนด์ <laughs> แล้วก็แบบว่าปักเทียนขึ้นไปบนเค้กเลยเนาะ
โอ้โหทางนั้นต้องจุดด้วยอ้าวมันยังไม่ขีดไฟไป
วันเกิดใครเนี่ย วันใครจะเกิด
วันใครอยากเกิดเนี่ย <laughs> อ๋อ
<laughs> วันใครอยากจะเกิดเนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday to you
เอา to you ทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่มันรุ่นเป่าไม่ได้ปะอ้อม
โอ้ยมันเป่าไม่ดับอยู่แล้วพี่เคน
นี่เป่าจนหน้าเละแน่เลย
<laughs> เป่าจนแบบแก้มป่องนะ <laughs> เป่าจนปวดกรามมันก็ไม่ดับนะ
โอ้โหน้ำลายเต็มเค้กเลยอย่างงี้
<laughs>
<laughs> ไม่เอาน้ำจิ้มนะ
แต่ว่าตอนนี้เทียนไขมันมีเหลือเยอะไงเราก็มาปักตกแต่งหลังบ้านเนาะเอาละแล้วก็จุดเทียนไป
โอ้โหอ้อมถ้ามันจะดูโรแมนติกขนาดนี้พี่เคนไปพาสาวมาเดทได้ไหมเนี่ย
<laughs> อุ้ยพาใครมาเนี่ยมีแต่ซอมบี้กับ skeleton แถวเนี้ย <laughs> โอเคอันนี้น่าจะแบบว่าตกแต่งพอแล้วเนาะ
โอ้โหสวยฟรุ้งฟริ้ง
โอ้รู้สึกว่ามันรกไปปะเนี่ย <laughs> โอ้ยมันวางสเปซสปะไปหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ทำเค้กค่ะมาเพิ่มอีก2ชิ้นเนาะไปให้น้องแพนด้ากินกันค่ะ
<laughs> เราอย่าไปเดินเตะมันนะ ฮะน้องแพนด้าชอบกินขนมเค้กเหรอ
มันกินได้แต่ก็ไม่สมควรจะกินนะ
โอ้โหดูนี่สินี่พี่เคนทำสวนสวยปะล่ะ
เราทำบ้านแพนด้านะคะเราไปจับน้องแพนด้าเนี่ยจะใส่เรือมาเนาะน้องก็นั่งเรือมาเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็แบบว่าให้น้องเขามีลูกไปแล้ว1ตัวเนาะนี่ไงเราผสมผสานส่วนนะคะระหว่างแบบว่าพวก moss block นะคะกับพวกไม้ไผ่เนาะ
อ้าวน้องแพนด้ากินที่เป็นปอนเลยเหรอ
มันกินเค้กได้นะแต่ว่าไม่สมควรกินเท่าไหร่นะเดี๋ยวน้องอาจจะป่วยได้นะคะน้องอาจจะไม่สบายก็ได้นะ
แต่จะตายแล้ว แต่จะตายแล้วอ้อมเดี๋ยวมันจะน้ำหนักเกินนะเนี่ย
<laughs> ต้องเปลี่ยนให้น้องแบบถือไม้ไผ่เนาะ
<laughs> พุงยืดแล้ว
<laughs> เอ้ยมันเลิกกินแล้วเดี๋ยวต้องให้มันถือไม้ไผ่เอ้ยตัวนี้กินไม่หยุดเลยอ่ะ
BMI เท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> อะไรดีแต่ชนีมวลไกลเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอาไม้ไผ่ไปกินนี่นะ <laughs> ออกลูกเยอะๆนะ
อุ้ยเลิฟกันแล้วอ่ะ
เอ้ยเป็นลูกชายหรือลูกหญิงเนี่ยดีใจด้วยคุณได้ลูกชาย
โอ้โหกินคาโร่เลย <laughs> อุ้ยน่ารักเวอร์
คู่แฝดด้วย <laughs> เอ้ยให้มันกินไม้ไผ่ไปดีแล้วพี่เคนอย่าให้มันกินเค้กนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวน้ำหนักจะเกินนะนี่แหละไปกินเยอะๆ
โอ้แพนด้าบอกเบื่อแล้วอ่ะให้กินแต่ไม้ไผ่เนี่ย
เดี๋ยวพริกเกลือมาให้จิ้ม
<laughs> โอเคค่ะเราก็ต่อไปนะคะเรามาทำฟาร์มอัตโนมัติของเรากันต่อดีกว่าค่ะซึ่งฟาร์มอัตโนมัติที่เราจะสร้างในวันนี้ก็คือฟาร์มเบอร์รี่ค่ะจากน้องสุนัขจิ้งจอกนี่เอง
โอ้โหนี่ไงน้องหมาจิ้งจอกที่เราจับมาไง
เราไปจับมาได้4ตัวนะเอาผูกไว้ก่อนนะ
มีแมงมุมด้วยอ้อมนี่มีทัพพวกกันเนี่ย
แขกไม่ได้รับเชิญนะ
จะไม่อยู่ฟาร์มกับเราเหรอ
เราเตรียมของไว้ในกล่องแล้วเนาะก็หลักๆนะคะบล็อกตกแต่งเนี่ยจะใช้เป็น moss block นะคะแล้วก็จะมีพวกเบอร์รี่ที่เราจะต้องปลูกกันด้วยนะคะแล้วก็ที่เหลือค่ะก็จะเป็นพวกแบบว่ารถรางเก็บของเนาะเอาล่ะเอาของแค่นี้ก็น่าจะพอนะ
ทางนั้นเรามาสร้างกันตรงนี้เลยดีกว่าเนาะนี่เลยใกล้ๆบ้านเลยเผื่ออยากกินเบอร์รี่
เอาล่ะเอาแถวนี้ก็แล้วกันเนาะเราจะวางรถรางเป็นนะคะวางเป็นระบบรถรางนะคะจริงๆอ่ะความกว้างคุณยาวเราต้องการเท่าไหร่ก็ได้เนาะอันนี้เราสร้างไม่ใหญ่มากนะคะเอาพอประมาณนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกฟาร์มเบอร์รี่นะคะมันก็ดีนะแบบว่าเอาไปขายได้นะคะเอาไปขายให้พ่อค้าได้ค่ะเราก็จะได้ emerald มาเก็บไว้เยอะแยะเลยแล้วมันก็ให้ผลผลิตดีด้วยเนาะ
โอ้ ว้าว อุ้ยถ้าอย่างนั้นเรากลายเป็นมหาเศรษฐี emerald กันแล้วเนี่ย
เพราะว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันสามารถเก็บเกี่ยวเบอร์รี่ให้เราเนี่ยได้อย่างเยอะเลยนะคะในเวลารวดเร็วค่ะเราก็จะแบบว่าเอาไปขายได้สบายๆกับพ่อค้าขายเนื้อนะ
โอ้โหอย่างนี้เอาใหญ่เป็นคฤหาสน์เลยนะอ้อม
โอเคค่ะรถรางก็จะใหญ่ประมาณนี้เนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ทิ้งก่อนนะคะนี่เลยต้องทำแรงส่งพลังงานค่ะขุดขุดขุดแบบนี้ก่อนนะแล้วก็ต้องใส่เจ้า Block of Redstone นะคะลงไปเป็นแถวยาวแบบนี้เลยค่ะนี่
โอ้ยาวๆไป
ใส่แบบนี้เลยแล้วก็ตามด้วย power rail ค่ะปิดทับอีกทีนึงมันถึงจะเกิดแรงส่งนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะวางกล่องไว้ตรงนี้ค่ะเป็นกล่องใหญ่นะคะแล้วก็ต้องตามด้วย hopper ค่ะแบบนี้นะคะฟึบทั้งสองด้านเลยนะคะซ้ายขวาค่ะวางลงไปแบบนี้
หานี่มันระบบเก็บอัตโนมัตินี่นะ
เอ้ยแพนด้ามันยังกินอยู่เลยเค้กอะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเอาไม้ไผ่ให้มันถือแทนนะ
ตายแล้ว
<laughs> นี่เลยแล้วก็ขุดตรงนี้ทิ้งนิดหน่อยค่ะเอาล่ะน่าจะพอดีแล้วเนาะรถรางนะคะมันก็จะวิ่งแบบเข้าไปหากล่องเองเนาะนี่ไง ระบบไฟเกือบจะเดินแล้วแหละเรามาเปลี่ยนเป็นบล็อกรวงผึ้งดีกว่านะคะแบบว่ามันจะได้ดูสีเหลืองๆเลยเนาะวางปลั๊ก3ตาลงไปทั้ง2ปลั๊กกันนะคะแล้วก็ตามด้วยบล็อกรวงผึ้งค่ะแบบนี้เนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ
โอ้โห มันจะขึ้นไหมเนี่ยอ้อม
<laughs> แล้วก็ปัก redstone torch ลงไปทั้ง2ด้านเลยค่ะนี่เลยแล้วก็วางบล็อกทับอีกทีนึงแล้วก็โรยใส่ไฟผง redstone ลงไปค่ะ
<laughs> ฮ่าเสร็จแล้ว
แค่นี้ระบบก็ทำงานแล้วล่ะ
นี่เลยที่เก็บของรุ่นมาตรฐาน
จะบอกว่ามันเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> แล้วก็วางรถรางเก็บของลงไป
พุ่งแล้วพุ่งแล้ว
นี่ไงระบบมันก็จะวิ่งไปเก็บของใช่ไหม
อ้าวพังเลยไหนลองดูดิเก็บจริงไหมเนี่ยหมอเปล่า
เก็บจริงดิมันก็เก็บทุกครั้งนั่นแหละ
โอ้โหกวาดไปยังเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย
ถ้าไม่กวาดนะให้มาเตะพี่เคนเลย
<laughs> แต่พี่เคนทำไม
<laughs> โอเคค่ะรถรางก็ทำงานตามปกติเนาะโอเคละ
สุดยอด
แล้วก็ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราต้องขุดดินตรงนี้นะคะเพราะว่าเราต้องการวางกล่องเพิ่มนะคะวางระบบเก็บของเพิ่มเนาะเพราะว่าผลผลิตเนี่ยมันได้ค่อนข้างจะเร็วนะคะแต่ต้องวางให้หลายกล่องนะเนาะไม่งั้นมันเต็มเร็วนะคะ
ฟาร์มเบอร์รี่อย่างนี้นะอ้อมสงสัยต้องมีสัก10กล่องมั้งเนี่ย
ใช่มีทัก10กล่องนะทางจะดีนะเอาไปขายได้เงินเยอะแหละ <laughs> โอเควางระบบ
อุ้ยสุดยอด
hopper เสร็จแล้วปึ๊บแล้วก็เอาดินปิดไปเลยเดี๋ยวต้องตกแต่งนิดหน่อยนะคะมันยังไม่เสร็จดีเนาะ
ไหนอะแล้วเบอร์รี่ปลูกตรงไหนอะ
โอเคค่ะเราวางกรอบกำแพงเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของฟาร์มเราเนาะเราก็จะใช้เป็น moss block นะคะที่เราแบบว่ามีฟาร์มอัตโนมัติอยู่ก่อนแล้วเนี่ยเราจะวางล้อมรอบกรอบกำแพงนี้ค่ะแต่ว่าของมันมีเยอะเนาะก็มาเป็นบล็อกตกแต่งก่อนนะคะเอาละเราก็จะวางแบบว่าให้รอบไปนะคะแล้วเราก็จะวางตรงนี้อีก2บล็อกเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราทำเป็นกำแพงนะคะโอเคกำแพงสูงขึ้นมาสูงสัก2บล็อกก็พอนะคะสำหรับ moss block ของเราเนี่ยปึ๊บปึ๊บแบบนี้โอเคเรียบร้อยได้กำแพงมาแล้ว
เข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ที่เหลือนะคะเราจะวางเป็นบล็อกหญ้าสีเขียวนะคะเพื่อที่จะปลูกพวกเบอร์รี่ด้วยเนาะแล้วก็จะวางดินให้เต็มเลยแบบนี้นะวางลงไปลงไปน้องจิ้งจอกนะคะจะได้เปลี่ยนบรรยากาศในการอยู่บ้างเนาะนี่ไงน้องจะได้มีบ้านอยู่แล้ว
โอ้โหขอบอกเลยนะบ้านอยู่หลังใหม่เนี่ยบุฟเฟ่นะ
<laughs> บุฟเฟ่อะไรบุฟเฟ่ไก่เปล่า
บุฟเฟ่เบอร์รี่
อ๋อนึกว่าน้องจะแอบมาขโมยไก่กิน
เดี๋ยวไม่ได้นะนั่นไก่พี่เคน
<laughs> โอเคแล้วก็ต่อไปนะคะวางเป็นกระจกต่อเลยเนาะกระจกเนี่ยวางสูงสัก3บล็อกดีปะ
เนาะเผื่อมันกระโดดออกไปอ่ะ
โอ้ยมันกระโดดท่าทางจะสูงกว่านี้นะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะ3บล็อกน้องไม่กระโดดหรอกนะโอเคเอาประมาณนี้เนาะจะได้ดูพอดีนะคะไม่ต้องสูงมากสักเท่าไหร่เนาะ
ไม่ดีมั้ง โอ้โหสูงสูง
เดี๋ยวค่อยใช้บันไดปีนเข้ามาเนาะตรงนี้มันต้องเว้นว่างไว้นิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้ให้เป็นบล็อกกระจกให้หมดเลยเนาะมันจะได้เดินสะดวกสะดวกนิดนึงนะคะ
ปิดดีๆนะอ้าวเดี๋ยวรถรางไม่วิ่งนะ
อันน่าวิ่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะเชื่อหัวไอ้เรืองเหอะ <laughs> ต่อไปนะคะจะใช้พรมของ
พังแน่
moss block นะคะวางแบบนี้ค่ะวางตามขอบนะคะของกระจกนะคะวางปิดทับกระจกให้หมดเลยเนาะแต่ว่าเป็นการตกแต่งก็ได้นะคะเพราะว่าพรม moss block เนี่ยเราก็มีเยอะเหมือนกันนะวางให้รอบเลย วางเป็นเส้นขอบแบบนี้
โอ้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
โอเคค่ะหน้าตาคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละอ๋อเป็นไงพี่เคนโอเคเปล่า
โอ้ยแจ่มแมว
เฮ้ยแต่ว่ามันยังขาดบางอย่างเราต้องการแบบว่าพวกขั้นบันไดอะแต่ว่าเราจะไม่วางเป็นขั้นบันไดนะแต่ว่าเราจะวางเป็นบล็อกบอสแทนเนาะแล้วก็ตกแต่งด้วยนี่เลยค่ะต้นของดอกอาซาเลียนะคะแบบนี้เนาะเป็นขั้นบันไดไปนะคะ
โอ้สวยขึ้นเยอะเลยมีดอกไม้ด้วยเหรอ
นี่ไงแทนขั้นบันไดไปเลย
โอ้ยแจ่มแมว
<laughs> เราจะวางให้ทั่วเลยนะแบบนี้นะยาวไปยาวไปแบบนี้
ดูมีชีวิตชีวาขึ้นจมเลยอ่ะ
เออดีนะมันก็สวยไปอีกแบบเนาะ
เสียดายนะมีสีเดียวอ่ะ
แบบว่าเรามีเยอะไงดอกอาซาเลียเราก็มีเยอะเหมือนกันไง
ถ้ามีหลายๆสีคงเจ๋งเลยอ่ะ
มันเป็นกุหลาบพันปีมันต้องมีสีเดียวดี <laughs> แล้วก็แถวนี้นะคะเราจะทำเป็นซุ้มดีกว่าเนาะแล้วก็จะตอกกระจกทิ้งกันนะคะนี่เลยแล้วก็จะตกแต่งด้วย moss block ทิ้งค่ะ
โอ้โหประตูอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
เอาเป็นซุ้มประตูไงจะได้แบบว่าเห็นทางเข้าทางออกง่ายๆไง
โอ้โหงานแต่งใครเนี่ย
เอาเป็นประตูอะไรดีอะประตูเหล็กดีปะ
ประตูเหล็กดีจะได้ปลอดภัย
โอ้ยมันจะปลอดภัยมันจะหนีบเราก่อนไหมเนี่ย
อ่า
โอเคระวังประตูเหล็กไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะเป็นประตูคู่เนาะ
อย่าลืมสวิตช์นะ
แล้วก็ใส่สวิตช์ปิดเปิดเข้าไปด้วยทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะ
สุดยอดเสร็จแล้ว
โอเคที่เหลือก็ปลูกเบอร์รี่กันเลยไปดูข้างนอกดิโอเคนะพี่เกณฑ์มันก็แบบว่าละลานตาดีนะ <laughs> เหมือนอยู่ในดงดอกไม้อะไรประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวดูดิเฮ้ยพื้นที่แค่นี้ก็พอแหละแล้วก็ปลูกต้นเบอร์รี่ไปเลยนะคะปลูกรอไว้ก่อนเลยกว่ามันจะโตเนาะโอเค
ใหญ่กำลังดีเนาะ เอาทั่วๆเลยเนาะ
ปลูกเข้าไปตอนนี้ยังไม่มี damage นะเดี๋ยวต้องรีบออกเดี๋ยวมันโตแล้วมันมี damage เนาะ
เดี๋ยวถ้ามันโตแล้วอ้อมสะอึกกันจนตายเลยนะ
โอ้ยไม่น่าจะรอดนะเนี่ย <laughs> เข้ามาในดงหนามเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้วมันตามเท้าใหญ่แล้ว
เอ้ยมันยังไม่โตพอเลย
ดียังไม่เจ็บอ่ะแต่มันอืดอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> อันน่าพี่เคนเสร็จแล้วที่เหลือนะคะก็พาน้องสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเข้าไปอยู่ได้เลยเนาะมาเร็วน้องจะมีบ้านอยู่แล้วนะออกไม่เอามนุษย์เราไม่อยากอยู่
ไปเลยไปเลยนี่เขาบอกเลยนะข้างในเนี่ยมีอาหารกินยันโลกหน้าเลยนะนี่กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดเลยนะ
<laughs> อ้าวเหรอถ้างั้นก็รีบไปเลยสิฮะ
<laughs> รอช้าอยู่ใหญ่มาเร็วเอาไปนู่นละ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเนี่ยว่ามีเบอร์รี่เนี่ย
เฮ้ยของดีต้องอุ้มไปก่อนดี
เอ้ยมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้ว <laughs> ไปให้ลอยนวลหรอก <laughs> มีอยู่4ตัวก็ไปขยายพันธุ์ได้นะมาเร็วมาเร็วนี่เลยเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนแล้วนี่ไงกินเบอร์รี่เยอะๆนะจะได้ขยายพันธุ์เยอะๆ
นี่เราต้องต่อแท่นกันแล้วเดี๋ยวมันไม่ยอมเดินขึ้นน่ะ
ได้ต้องต่อบันไดนิดนึงน้องยังงงๆอยู่
เราก็งงด้วย
ได้ปะได้ปะ
น่าไปแล้วไปเลยเอาเลยเรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วนะลากน้องเขาเลยนะมาเร็วมาเร็วเข้ามาเลย
มาขึ้นไปกันหมดแล้วอุ้ย
เฮ้ยเบอร์รี่มันเริ่มโตแล้วพี่เคนเร็วเข้าปิดประตูก่อนเร็วเดี๋ยวน้องวิ่งหนี
โอ้อ้อมระวังนะลากก่อยนะอยู่กับมันดีๆล่ะล็อกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยเชือกก่อนเดี๋ยวจะให้น้องกินเบอร์รี่นะคะกะว่าจะขยายพันธุ์น้องสุนัขจิ้งจอกเนี่ยให้ได้หลายๆตัวก่อนเนาะน้องยังติดอยู่กับเชือกอยู่เลยเนาะเฮ้ยน้องเริ่มหิวแล้วน้องอยากกินเบอร์รี่มาเร็วมากินเบอร์รี่ก่อนเร็วจะได้ออกลูกออกมาเยอะ
หาปิ้งกันแล้ว
ๆนี่ไงมันต้องออกลูก
โอ้โห
ออกลูกมาแล้ว
ตัวนิดเดียวเอง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอเวลาขยายพันธุ์สุนัขจิ้งจอกก่อนเนาะให้มันมีหลายๆตัวนะคะมันจะได้เก็บเกี่ยวเบอร์รี่ให้เราเยอะๆเนาะเอาล่ะแป๊บนึงนะขอเวลานอกนะ
เอาแน่นๆเอาแน่นๆแล้วอ้อมก็อยู่ในนั้นเลยละกอย
<laughs> ออกลูกมาเยอะๆนะ เดี๋ยวเขาต้องขอเวลาขยายพันธุ์ก่อน <laughs> ตอนนี้น้องยังน้อยอยู่นะ
รู้ว่าจะไม่ออกมาซะละ
<laughs> ออกมาเดี๋ยวต้องเข้าไปอีกต้องไปผสมพันธุ์เพิ่มอีกอ่ะมันยังไม่พอจำนวนมันยังน้อยอยู่สุนัขจิ้งจอกอ่ะโอเคทำอะไรตรงนี้ก่อนเนาะ
หาอ้อมดูสินี่ส่องได้ด้วยว่าน่ารักเชียว
เฮ้ยน้องกินเบอร์รี่อยู่ใช่ป่ะน้องคาบเบอร์รี่อยู่
โอ้ยแซ่บเลย
แบบว่าไม่มีใครแอบงีบใช่ไหม <laughs> ไม่มีคนแอบงีบกลางวันใช่เปล่า
ไม่มีสิเราไม่ได้ทำแง่งออกมานี่นา
<laughs> ไอ้แซวแซวน้องเอ้ยนี่ไงอุ้ยลูกมันออกแบบว่าน่ารักมากเลยมันวิ่งอ่ะ <laughs> มันออกตัวน่ารักกันเนี่ยดูดิ
โอ้โหเต็มเลย <laughs>
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปให้น้องออกลูกเยอะๆนะคะโอ้ดูดิวิ่งกันยัวเยี้ยเลยอ่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเราก็ขยายพันธุ์นะคะจำนวนของสุนัขจิ้งจอกเนี่ยได้หลายตัวแล้วเนาะ
โอ้โหมีอย่างเยอะเลยตอนนี้เต็มฟาร์มเลย
พร้อมเก็บเกี่ยวได้แล้วเดี๋ยวเราก็นะคะมาฟาร์มของนอกรอบกันดีกว่าเนาะสักประมาณ10 นาทีดีกว่านะคะ
ดูนี่10 นาทีจะได้ของเยอะแค่ไหนกันนะ
ใช่แต่มาลุ้นกันว่า10 นาทีเนี่ยน้องจะเก็บเบอร์รี่เราได้สักเท่าไหร่เนาะ
โอ้ว้าวแค่คิดก็อยากกินแล้ว
เอ้ยเอาไว้ขาย <laughs> 10 นาทีแล้ว
โอ้โหไวเหมือนโกหกเลยไปดูดิว่าหมาจิ้งจอกจะทำผลผลิตให้เราเยอะแค่ไหนกันนะ
ไปดูธุรกิจฟาร์มเบอร์รี่ของดีกว่า
โอ้โหดูดิเยอะแยะกันเต็มไปหมดเลย
<laughs> กลางค่ำกลางคืนก็ไม่เว้นนะเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ยเก่งจุงดูสิแข็งแข็งใหญ่เลยอย่าลืมให้โบนัสนะ
<laughs> โอ้ยอยู่กันเป็นฝูงเลย <laughs> ไอ้ดูดิอ๋อประมาณ10 นาทีนะคะได้เกือบกองเลยเนี่ยได้เยอะเหมือนกันนะ
อ้าวลงมาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยชีวิตไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อมันเดินมาไวเนาะ <laughs> ลืมเอาดาบมา <laughs> โอเคพี่เคนโอเคเปล่า
โอเคเลยดูสิถ้าเราเปิดไปสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราก็มีเบอร์รี่เต็มกล่องแล้ว
ไปให้พี่เคนเอาไปขายนะ
สุดยอด
ก็โอเคค่ะเราก็เล่น Survivor 1.17 ไปแค่นี้กันเนาะถ้าชอบสุนัขจิ้งจอกแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจให้เล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย